สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆนะครับโดยการกดติดตามเท่านั้นเองนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนยากจนเพื่อเป็นกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนมูลค่ากว่า 146,000 บาทครับ วันที่ 28 ธันวาคมเวลา 9 นาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือกพฐ.มอบหมายให้ดร.อนันต์ พันนึก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.เป็นประธานมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ประจำปีการศึกษา 2563 ดร.อนันต์ พันนึก ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกล่าวว่า ด้วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 ได้จัดให้มีกองทุนสวัสดิการเพื่อสงเคราะห์ข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสงเคราะห์สมาชิกที่เสียชีวิตบาดเจ็บหรือประสบภัยต่างๆเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดแคลนประสบภัยต่างๆและอื่นๆเพื่อช่วยเหลือแก่ข้าราชการลูกจ้างและนักเรียนในสังกัด นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจแก่นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 โดยมีนักเรียนที่เรียนดีแต่ยากจนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 1 เข้ารับทุนการศึกษาจำนวน 146 ทุน ทุนละ 1,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น
ตอนนี้แล้วก็น่าจะเหลืออยู่ประมาณ
146,000 บาท
10 แสนนะครับเหลือ